สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ สวัสดีครับ ผมป้อมนะครับไป Escape นะครับผม อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคนที่สำหรับ ในคอมเมนต์นะครับผม <coughs> ขออภัยครับ ในคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าช่วยอัปเดตเหรียญ Catcoin ให้หน่อยนะครับ ก็จะเหรียญทุกเหรียญนะที่ผมถือครองไว้นะครับ ผมจะพยายามอัปเดตนะครับ ถ้ามันมีข่าวอะไรออกมานะ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่ได้แบบเอ่อแบบตามข่าวขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าเราตามข่าวทุกช่วงเวลานะครับผม มันจะกลายเป็นว่าไม่ต่างจาก การทำงานช่วงเวลาปกติของเราจะสูญเสียไปนะครับ คือถ้าแบบทุกช่วงเวลาคุณต้องดูราคาดูราคาดูราคาเนี่ยมันไม่ใช่นะครับผม คือ ในการซื้อ ซื้อเหรียญซื้อโทเค็นอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันโอเคสำหรับเรานะเราก็โฮไว้นะ แต่ผมไม่ได้แบบนิ่งนอนใจนะในการแบบดูเหรียญนะครับผม ถ้าเราซื้อตัวไหนไว้เราก็พยายามเอามาอัปเดตให้ พี่ๆน้องๆฟังนะครับผม อย่างน้อยๆที่สุดก็ มันจะได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็เข้าใจว่าเหรียญทำอะไรบ้างนะ ในโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของตัวนี้นะครับผม Cornucopia นะครับ Copias The Island Away นะครับผม คือ ผมรู้สึกดีใจนะสำหรับชาว Cardano นะครับผมที่บอกว่ามันมีโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ที่ทำเกี่ยวกับ Cardano ขึ้นมานะเหรียญไอตัวเนี้ยมันจะเป็นบล็อกเชนเดียวกับ Cardano นะครับผม โดยที่มันจะใช้รูปแบบของ Cardano แบบ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าผมมองไม่ผิดนะครับผมไม่มีอะไรผิดพลาดจนเกินไปนะครับ ในเวลานี้มีคนติดตาม หนึ่งหมื่น คนแล้ว แล้วก็รูปแบบในการเล่นเกมอาจจะอันนี้คร่าวๆนะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า มันจะออกมาประมาณไหนนะครับผม แต่ที่แน่ๆคือมันมีการก่อสร้างแน่นอนนะครับผม แล้วก็รูปแบบของเกมก็อาจจะ รู้ได้ว่าเกมนี้เป็นเกมแนว ฟาร์ม farmer สาม ดี นะผมที่ทำในดินแดนของตัวเองนะคือเราสามารถสร้างอะไรก็ตามขึ้นมานะแล้วก็เราก็ได้เงินนะครับผม หรือเราเล่นอะไรก็ตามเราก็ได้เงินกลับมาแต่เป็นการลงทุนนะครับผมไม่ใช่แบบเล่นเล่นฟรีนะถ้าใครบอกเล่นฟรีมันไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่คุณลงไปเล่นนะครับผมในในนั้นเนี่ย มันจะมีเข้า พี ซี Mobile Phone นะแล้วเกมเขาบอกจะเข้าเกมคอนโซลด้วยซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเข้าแบบไหนนะครับผม แน่นอนสุดว่าที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อคุณสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างคุณก็เสียอาจจะเป็นเหรียญผมยังไม่เห็นเหรียญตัวนี้นะผมบอกไม่ได้ว่าเหรียญตัวนี้มันจะเอามันจะออกเหรียญตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนขออนุญาต มองว่าตัวเกมนี้เป็นตัวเกมที่ น่าสนใจอันหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเพราะอะไรเพราะอย่างแรกก็คือว่ามันอยู่ใน Cardano Blockchain ซึ่งผมมองว่า Cardano Blockchain อะเกมมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีเกมอะไรใหม่ๆขนาดนั้นนะเพราะอย่างผมผมไปเข้าไปดูนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ผมเข้าไปดูเกมที่ Cardano ใช้อ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ซิ อันนี้นะอยู่ตรงนี้ ผมเข้าไปดูเกมที่ Cardano ใช้อ่ะ Cardano ใช้เกมถือว่าน้อยมากนะถ้าเปรียบเทียบกับรูปแบบอื่นนะครับผม ขออนุญาตนะครับขอดูบล็อกเชนก่อน Cardano Cardano ส่วนใหญ่จะเป็น บี เอ็น บี อ่า Polygon Ethereum นะครับผมที่แบบดังๆก็ Ethereum นะเดี๋ยวนะ Cardano แทบจะแบบไม่ไม่มีไม่มี ไม่มีเกมเลยอะเอาง่ายๆนะ คือหลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่มีเกมไม่เป็นไรหรอกครับพี่ เป็นครับเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเหรียญมันขึ้นมาได้เพราะว่าเพราะเกมนะครับ ตัวนี้ยังไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ Cardano ที่ออกมาโดยประมาณนะครับผมที่เขา list ไว้ใน ใน Play to Earn ดอท เน็ต นะ คือผมมองว่าเกม Cardano มันยังน้อยยังน้อยมากๆนะครับผมสำหรับปัจจุบันนี้นะแต่ในอนาคตก็ไม่แน่เพราะโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์มันจะดัน launch ออกมาใน ดันออกมานะครับผมพยายามใช้ภาษาไทยให้มากที่สุดขออภัย ดันออกมาในช่วงเวลาปี สองพันยี่สิบสอง นะซึ่งผม รู้สึกยินดีมากนะครับผมสำหรับตัว Cardano นะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ถ้าใครเก็บเหรียญ Cardano ไว้ก็ยินดีด้วยครับผมว่าคุณก็อาจจะเป็น millionaire ได้ในอนาคตนะครับผมแต่อย่างน้อยๆการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมก็พิจารณากันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเชื่อผมทั้งหมดได้นะเพราะว่าผมก็พูดในฐานะที่ผมเป็นคนที่ใช้งานใช้งานแล้วก็เป็นคนที่ ศึกษานะครับ แต่ไม่ใช่ เอ่อ advisor นะต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับผมตรงส่วนนี้นะ ถ้าใครสนใจเกมนี้ก็ลองเข้ามาติดตามดูได้นะครับ ถ้าเกมนี้ออกมาผมจะรีบเอามาเล่าแจ้งแถลงไขให้ฟังนะครับผม Cornucopia นะครับผม ตัว white paper ดีนะ ผมมองแล้ว white paper เขาดีมากนะครับผมในลักษณะการ การทำนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเขียนละเอียดนะครับผม มีทั้งตัวเลเวลของ building ตัวสิ่งก่อสร้างนะครับผมตัวลักษณะของการที่จะได้เงินกลับมาทางไหนนะครับ เขาก็เขียนไว้พอสมควรนะ ซึ่งเอาจริงๆเราเราอันนี้ผมขอละไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมยังไม่เห็นตัวจริงของมันออกมา ถ้าตัวจริงของมันออกมาเมื่อไหร่อ่ะผมจะบอกรายละเอียดได้ชัดเจนกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นไว้ white paper project อยู่นะครับผมคือระดมทุนแล้วออกกำลังจะออกมาแล้วในไม่ช้านะครับผมแล้วก็เป็นโปรเจกต์ NFT ที่จะออกมา ซึ่งผมกำลัง รอดูอยู่นะ ก็ต้องดูว่าเป็นยังไงบ้างในอนาคตนะครับผมขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับผมอย่าประมาทเหมือนผมนะ ถ้าเกิดมีโปรเจกต์มันออกมาแล้วมันเกิดซื้อได้เนี่ยเราก็ต้องดูในตรงส่วนที่มันสามารถซื้อได้จริงนะครับผมไม่ใช่ว่าไปซื้อในโปรเจกต์อื่นที่มันอันตรายนะเพราะบางครั้งคุณมันอย่าพลาดเหมือนผมนะ ผมพลาดมาแล้วผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนอย่าพลาดเหมือนผมเพราะอย่างน้อยก็ไม่ประมาทดีที่สุดนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกดถูกใจให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ